สวัสดีครับ <coughs> สวัสดี FC ทุกท่านครับผม <coughs> วันนี้ได้เวลามารับรถ เจ้าแคทแล้วครับ แมวน้อย ที่ บ้านช่างหน่องครับ นี่ เราหกล้อมใส่เลย ป๋าไปจ่ายตังค์ครับ เดี๋ยว ผมนุนรอให้ปูดำก่อนจะเข้า เบรกมือครับกรึบเอาปูดำไปเลย โอ้ยจะขึ้นได้บ่เนี่ยเบาเบาเบาจัง พอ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 กันเดี๋ยวมันชนกระบอก เฮาเสียจังไดวะ เฮาต้องยกฝาท้ายก่อนว่าผู้ดำ ให้ยกฝาท้ายให้มันไกลนี่บ่ ยกฝาท้ายนี่
แล้วมันต้องเดี๋ยวขึ้น
ขึ้นได้ไหมเท่านี้อ๋อ
อะไร
อ๋อ
เดี๋ยวถ่ายหกล้อไหมนิดนึง ทีนี้จะไม่ถนัดเดี๋ยวทีนี้ control เท้านี่ก็หลง
ไอ อันนั้นพ้นไหม นู่นน่ะข้างในนู่นน่ะที่ผมเอาเข้าไปแล้วแนงเอาเข้าไปอีกไหม
พ้นอยู่เอาอันนี้วางบนนี้ก็ได้
เปลี่ยนถ่ายครับ พอ เตะดังครับ เตะดังแต่สับ control แล้ว ช่างก็จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่หรอก โอ้ เปลี่ยนถ่ายกันกลางอากาศจังสี่เลยไม่มีกองดินขึ้นครับ พี่แล้วเมื่อเช้าขึ้นรถนี้ได้ไง
พ่อเอาขึ้น
ไปเอาขึ้นตรงไหน
ไม่รู้แกผมไม่อยู่
อ๋อ เฮ้ย โอ้ยอย่าว่าเลยเว้ย ฝนปล่อยๆครับ มารับตัวเจ้า 303 CR ครับ เมื่อวานไม่ได้มาที่จริงเมื่อวานน่ะจะได้ไปส่งทั้งตอนกลางคืนแหละ แต่ที่นี่แอปธนาคารผมมันมีปัญหาครับมันโอนตังไม่ได้ โอ้เสียหายหมดเลย แอปธนาคารของผมมันขัดข้องครับมันโอนไม่ได้ ก็ต้องไป กลับไปที่สาขานะครับไป ต้องไปยืนยันตัวตนอ่ะใช้บัตรประชาชนอ่ะ แล้วทีนี้พอไปวันนี้ดันเจอวันหยุดอีก ผมก็ต้องวิ่งเข้าในเมืองครับไปที่ห้างนะครับเข้าห้างธนาคารในห้างก็ไม่ปิดนะครับ โอ้ได้ไหมได้ไหม
ติดไหมติดไหม
มาเลยครับเลยพ้นพ้นพ้น พ้นอยู่พ้นอยู่มาเลยมาเลย ก็ต้องไป ห้างเสร็จก็ยังโอนไม่ได้ครับต้องถึงโอนได้พรุ่งนี้ผมก็เลยต้องเบิกเงินสดมาให้ป๋าเพราะว่าป๋าโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารผมเนาะเพราะว่าผม จะให้ผมโอนต่อ <laughs> ที่มันโอนไม่ได้ครับ ก็เลย เสียเวลาอีก1 วันนะครับ ช่างไม่ถนัดกระโทนนี้ด้วย โอ้ กับ
ดึงเบรกมือเลยดึงเบรกมือยัง
ใส่เกียร์ไว้ด้วย ใส่เกียร์ไว้แล้ว เฮ้ยยังไงวะบุดำ เขาต้องยกดำหน่อยนึงให้ปากนกแก้วมันอ้าดิ บ่ซั่นเฮาปิดท้ายบ่ได้ดิเพราะว่าบ่ซั่นมันบ่เห็นไฟท้ายดิ แม่นบ่ล่ะ
ต้องขึ้นไป เอาฝาท้ายตั้งหรือเปล่าพอ
รู้แล้ว
ถึงจะปิดได้ใช่ไหมติดผ่านไหม
ปิดเข้ายกเลยเหรอ
ฮะ ปิดฝาท้ายแล้วเฮา
เออบินได้ก็เอาอันนี้มันงอใส่สันนี่ก็ได้อยู่นี่นี่นี่มันบ่ไปใส่ดอกมันบ่ตกดอก
ยกแขนขึ้นเนาะ
เมียน เออ
แล้วก็ปิดฝาท้ายเอาเมื่อกี้มันวางทั้งนี้เลยว่ามันบ่สูงเกินหลังคาดอก ช่าง ยกแขนขึ้นอีกจะปิดฝาท้ายดู บ่ซั่นเฮาก็มีแต่ปิดฝาท้ายแล้วก็ยกดำเอาแขนสอดใต้ฝาท้ายบ่ต้องดอกเนาะเอาวางเทิงฝาท้ายไปเลยเนาะ
อ๋อมันคือเดี๋ยวว่าเฮานี่
มันติดนี่เด้ต้องขยับรถจังหน่อย
เครื่องออกไปเลยหาเกียร์สามมาอยู่ที่เครื่องเดินหน้าไปเลย เนี่ย งั้นก็เดินหน้านี่ก็ได้เดินหน้านู่นก็ได้
เอาเซียน115อดีตเคยดังไม่ใช่เราว่ะ <laughs> อดีตเคยดังนี่อ่ะ
ค้อนค้อนโอ้ยเอาค้อนหน่อย
โอ้
เอาค้อนหน่อยครับ
อ่ะเดี๋ยวปิดฝาท้ายก็พูดดำกัน
ไปเลย
ขอบฝาท้ายแกยังดีอยู่เลยยังบ่เบี้ยวยังบ่หยังเลย นี่ครับ อู้ฝืดเถอะวะ
มันบ่เคยเปิดเนาะ
เดี๋ยวรอก่อนกับเพื่อนกัน ทั้งนี้บ่เขา
ร้านไม่ก่อนวะ
นี่เพื่อนเอาคอนมาอยู่ ว่างไปฉีกเลยเลย บายบื้อ มับมับ แก้ว
รถเราบ่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ลงเลย
ลงเลย
เอาผมลงน้ำหมด
คันนี้ระบบดีครับ
กำอยู่หน่อย
กำแล้ววางเลยนะ กำอีก พอดีพอโอเค ใส่เบรกมือด้วยได้ช่าง ดึงเบรกมือไมโครไว้ด้วย ดึง <laughs> เรียบร้อย เดี๋ยวล้างมือกันหน่อย
นะ
ตัวดับน่าจะเสีย
วิ่งนั่นแหละ
มันบ่เป็นหยังดอกแค่นั้น ว่าแต่มันสตาร์ทติด <laughs> เรียบร้อย นี่
เดินทางปลอดภัยมันหมาน
แต่ดัง ช่างฝาท้ายมันล็อกไหม ช่างเนี่ยฝาท้ายอันนี้มัน
มันล็อกได้อยู่
ล็อกไว้เนี่ยมันบ่เปิดหรอกมั้งเนาะ รถหกล้อมันแรงนะ
เดี๋ยวขออนุญาต
โอเค
ถ่ายรูปด้วยนะคะ เป็นการถ่าย
ไปเจ้าของรถไหม
มึงดูจ้า
ฮะเอาอีกแล้ว บ่เจ้าเลย
มึงมันคนรอก็กู
เออ
ขอเดี๋ยวเอากล้องแม่ก่อน
ไม่ใช่เราเจ้าของรถหรือว่าญาตินู่นเพิ่นเจ้าของ
แม่
ยาเว้ย
ที่
เดี๋ยวทีละกล้อง
โอ้คือรูปรอใช่ป่ะ
กล้องนี้นะคะ1 2อีกรูปหนึ่งค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับผม
มึงยังมันนี่
แก้วค่ะ
แก้ว
แก้วความเย็น
ของแถม
นี่ละของแถมมันนั่งขับรถนะ
มันห่อนว่างตึง
นอน
ถ่ายกับป๋าเหลาส่วนตัวหน่อย
แน่
FC
FG
FC มาเราอีกแล้ว
ป๋าเหลา FC ป๋าเหลา
เอาเดี๋ยวถ่ายกล้องนี้ครับ1 2 3โกมานาน
โอ้ปัญหาเลยบ่
รอขนาด
นอนตื่นไหมได้นี่
งั้นเนาะ
เออ
นอนตื่น
รอคุณนี่
ขึ้นรถมาได้รับลูกเดียวเรียบร้อย
อะไรค่ะ
จวดแล้วเพื่อน
จวดเลย
เอาเฮงๆมันๆได้งานใหญ่ๆ
เรียบร้อยครับ
พร้อมออกเดินทาง
พร้อมออกเดินทาง อ๋อ เอาคือแอบใช่เนาะลูกพี่เนาะ ก่อยขึ้นก้อนไหมเราไปบอกเพื่อนแน่
ครับ
ครับผม ไปก่อนเอาขึ้นทางในเลยครับเดี๋ยวให้ไปเรานั่งหนา อึ๊บ ปึ๊บ ไปเอาเมื่อบ้าน
เนาะ นี่ไงกูมาตำนี่ไงกูมานำ
ปิดดูไหม
เดี๋ยว มึงอย่าเด้อ พ่อมือกูบ่เนาะ
เอาเจอกันอู่บ้านเรา ของแท้
ของแท้พรุ่งนี้จะลุยงานให้ดู
พรุ่งนี้พร้อมจวดด้วยสิ
แล่นหาซื้อรถเบิด
วังเก่าครับทางออกทางเก่าเลยโอเคครับผม รอติดตามคลิปหน้าครับมืออื่นนี่จวดแท้ๆพี่น้อง
โอ้ยเบิดเงินหลายก็มาซื้อรถอีกเนาะค่าแรง กูเลยจนกวบเนาะวันกูสิป่วย
ขัวนี่ โอ้ เอา โอ้กูดำยิงหะไปเลยวะ